สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ อี พี ที่สอง ซึ่งใน อี พี ที่สอง นี้ เราจะทำการติดตั้งหิน ในส่วนของผนังโถงบันได ที่มีชื่อหินที่เรียกว่า หิน Baroque Silver กันนะครับ หิน Baroque Silver นั้น จะมีลักษณะที่โดดเด่นในส่วนของเนื้อหิน ที่มีสีเทามุก ออกโทนสีคราม โดยที่จะมีเส้นแร่สีน้ำตาลเข้มไหลพาดผ่านระหว่างแผ่นหิน และในส่วนรอบๆของเส้นแร่สีน้ำตาลนั้น จะมีเนื้อหินสีขาวครีม ล้อมรอบอยู่อีกหนึ่งชั้น ทำให้มีความโดดเด่น ดูมีออร่า และความละมุน บวกกับความโมเดิร์นไปพร้อมกันครับ หิน Baroque Silver จะมี pattern ที่คล้ายคลึงกับศิลปะและสถาปัตยกรรม ของยุคสมัยบาโรก ที่เกิดในช่วงระหว่างศตวรรษที่ สิบเจ็ด ถึงศตวรรษที่ สิบแปด ของสถาปัตยกรรมตะวันตก เพราะจะมีความโดดเด่นในเรื่องของสีที่มีความสด รวมทั้งแสงและเงา ที่จัดไว้ในองค์ประกอบของ pattern โดยเฉพาะครับ